สวัสดีครับตามติดชีวิตเราในวันนี้นะครับอยู่ที่วัดลุวรรณารามนะครับอยู่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับมาบ้านใหม่อีกแล้วบ้านใหม่อีกแล้วบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับอยู่ไกลนะมาถึงแต่เช้าแล้วแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็ตั้งขบวนแห่กันแล้วนะครับ วัดที่สิบแล้วคุณผู้ชมไปนับดูแล้วนะครับเป็นวัดที่สิบแล้วนะฮะอันนี้เขายังไม่ได้แจกโรงทานเลยนะฮะกำลังตั้งโรงทานกันอยู่นะครับวัดที่สิบแล้วในการทอดกฐินในปีนี้นะครับสบายๆนะครับไม่ซีเรียสนะครับวันนี้ เราจะทำตัวแบบสบายๆไม่ซีเรียสนะคุณผู้ชมนะอ่าสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูพิธีการต่อไปนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมีการแห่แล้วนะครับ นี่บริเวณอันนี้รถแห่รถแห่คุณผู้ชมรถแห่รถแห่ <laughs> วัดรุวรรณารามนะครับตำบลหนองแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัด บุรีรัมย์นะครับห้องน้ำอยู่ไหนนะ <laughs> ผมเป็นคนที่ขาดห้องน้ำไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ที่ฉลององค์กฐินสมโภชองค์กฐินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นี่ หนทางมาโอ้โหต้นไม้ร่มรื่น ร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นนะ นี่ โอ้โหแต่ก่อนน่าจะมีสอยดาวนะเมื่อคืนเนี่ย <laughs> เมื่อคืนมีสอยดาวเออ นะครับคุณผู้ชมนะประมาณนี้ประมาณนี้นะ อ่ะนี่เข้าไปด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า โอเคนะครับนี่คือด้านในนะ ด้านในนั่งประมาณนี้ นี่นั่งเต็มศาลาแล้วครับ โอ้เต็มศาลาแล้ว เออนะครับ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิก ขาปทานิ
จะ ยืนยืนเลยยืนยืนสวยๆพร้อมกันสาธุเออมา เออคุณโยมธรรมกายเพิ่นเบาเสียงนิ่มเสียงนวล เดินออกไปพุ่นเลยต้องย้อนสอน เออเอาไป เดิน
อ่า เสร็จพิธีก็จะเจอสอยดาว <laughs> นี่เขาสอยดาวสอยดาวสอยดาวนะครับ สอยดาวมีหมอนมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสอยดาวอ่าเขาเรียกว่าร่วมบุญร่วมบุญร่วมกุศลเอาเงินเข้าวัดนะครับสอยดาวสอยดาว นะครับสอยดาวนะครับ <laughs> โอ้นี่สอยดาวมาได้นะครับ นี่ก็วัด วัด วัดอะไรนะวัดลุวรรณารามวัดลุวรรณารามครับผม นี่ นี่สอยดาวโอ้โหวัด สวยครับสวยสวยวัดสวยครับ ชั้นสองมีชั้นสองด้วยมีชั้นสองด้วยนู่นโรงทานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่บริเวณวัด อืม นี่นะครับสอยดาวอยู่ฝั่งนี้นะครับโอ้โห อันนี้วัดนี่วัด โอเคนะครับจบบริบูรณ์ <laughs> วัดลุวรรณารามนะครับวัดลุวรรณารามจบบริบูรณ์นะครับจบบริบูรณ์ก็อยู่จุดนี้บริเวณนี้นะครับเรียนเชิญกันได้เลยนะครับนั่นโอ้ยเรียนเชิญอีกแล้วอันนี้เขาก็จะมีโรงทานก็จะมีสอยดาวนะครับฝั่งนี้จะมีสอยดาวเพราะว่าจบปุ๊บเขาก็จะสอยดาวแล้วจะสอยดาวจะสอยดาวแล้วก็ไหว้พระอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นี่ อ่านี่ไหว้พระอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไหว้พระฝั่งนี้อันนี้กำลังอ่าสอยดาวกันอยู่นะคุณผู้ชมนะครับมีสอยดาวกันตรงนี้นะครับนี่โอเคนะครับมีสอยดาวมีไหว้พระต่างๆเยอะเยอะเยอะนะครับเยอะก็โอเคนะครับเดี๋ยวโรงทานก็แจกอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวไปวัดต่อไปนะครับวัดศรีสุนทรนะครับห่างจากนี้ประมาณเอ่อ บอกขับรถสิบเอ็ดนาทีนะห้าหกกิโลไม่ถึงไม่ถึงน่าจะใกล้ๆแถวนี้แหละไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดสุนทรอีกที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสาธุนะครับ